สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ป้อมปราการริมน้ำนะครับในวันนี้ผมจะทำการยิงสลุดจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับต้อนรับกองเรือวิลเลเจอร์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ปืนหนึ่งยิง ปืนสองยิง ปืนสามยิง ปืนสี่ยิง บรรจุกระสุนนะครับ ปืนหนึ่งยิง ปืนสองยิง ปืนสามยิง ปืนสี่ยิง บรรจุกระสุนครับ ปืนหนึ่งยิง ปืนสองยิง ปืนสามยิง ปืนสี่ยิง บรรจุกระสุนครับ ปืนหนึ่งยิง ปืนสองยิง ปืนสามยิง ปืนสี่ยิง บรรจุกระสุนครับ ปืนหนึ่งยิง ปืนสองยิง ปืนสามยิง ปืนสี่ยิง บรรจุกระสุนนะครับ เฉพาะปืนหนึ่งปืนเดียว ปืนอื่นไม่ต้องนะครับ ปืนหนึ่งยิง เรียบร้อยนะครับเสร็จพิธีนะครับ ยิงสลุตต้อนรับกองเรือ ชาวบ้านนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเป็นกองเรือชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพจ Gardener ที วี ด้วยนะครับ อ่านะครับนี่เพิ่มความสว่างหน่อย นี่นะครับให้ชมบรรยากาศอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นกองเรือนะครับ นี่พาชมเลย นี่เล็กน้อยนะครับท้ายคลิป นี่นะครับนี่คือป้อมปราการนะครับแห่งที่สองนะครับที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอ สวัสดีครับท่านผู้ชม